ถ่ายทั้งหมดนะเพื่อที่จะติดตามกลุ่มของเสี่ยจิวที่ดำเนินการอยู่นี้นะครับ ในการดำเนินการนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่า ทหารเข้าไปมีส่วนร่วมต้องขอกราบเรียนนะครับผ่านพี่น้องสื่อมวลชนว่าของกลุ่มกระบวนการที่ก่อการร้ายนี้นะครับไม่ใช่ทหารที่ประจำการอยู่ในในกองทัพนะครับเป็นผู้ที่ ถูกปลดนะครับออกมาจากการกระทำผิด ในเรื่องของการกรณียาเสพติดเนี่ยนะครับเพราะว่าถูกปลดมานานแล้วแล้วก็มารวมกลุ่มกันในการดำเนินการ คล้ายทหารนะครับคล้ายรถทหารคล้ายรถขนส่งของทหารแล้วก็ติดทะเบียนวงจักร รถที่มีลักษณะคล้ายทหารนั้นเป็นรถหกล้อนะครับแล้วก็ติดป้ายทะเบียนวงจักรจากการตรวจสอบของเราเนี่ยป้ายทะเบียนวงจักรเป็นป้ายที่ มีอยู่จริงแต่ว่าเป็นของรถปิกอัพนะครับไม่ใช่เป็นของรถหกล้อแล้วรถปิกอัพคันที่ว่าเนี่ยเป็นรถที่จำหน่ายซากแล้วนะครับเป็นรถที่
ในส่วนของรถนะครับรถที่ดำเนินการ รถ หกล้อรุ่นนี้นะครับได้ตรวจสอบไปทางกองทัพบกแล้วนะครับไม่มีประจำการอยู่ในกองทัพบกนะครับแล้วก็การกระทรวงมหาดไทย ในส่วนของ กองกำลังผาเมืองนะครับที่ อยากจะนำเรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบผ่านทางสื่อกับการที่จะทำทำการร่วมกัน เกี่ยวกับ
คนพวกนี้มีการหมุนเวียนไปในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าภาคตะวันออกภาคเหนือของเราและภาคอีสานตอนนี้เราการซีลของเราเป็นยังไงบ้างครับท่านรอง
ผม ขออนุญาตตอบตรงนี้แทน การที่เขาต้องหมุนเวียนไปก็แสดงว่า ประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง มันเกิดผลนะครับ ในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางลำเลียง